ของที่สั่งมาแล้ว
ดิวครับมีของมาส่ง
เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ
สว่านไฟฟ้าครูดิว
ไม่ใช่ฉันสั่ง vibrator
ไม่ใช่ครูดิวนั่น massager เครื่องนวด
อ๋อ โอเค เก็บก่อนเก็บก่อนรู้ของเยอะ ไหนๆก็สั่งมาแล้วว่า มาสอนคำศัพท์ประโยคที่ต้องใช้ในการสั่งของออนไลน์ดีกว่าคลิปนี้จะมาเรียนกันนะคะว่าประโยคไหนบ้างที่ต้องเจอค่ะ เวลาสั่งของออนไลน์นะคะ แล้วก็ต้องตอบยังไง ในคลิปนี้จะสอนทั้งหมดเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูเนื้อหากันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้คุณดิวด้วยนะคะ มาเริ่มประโยคแรกนะคะเธอ เวลาถามว่าสินค้าตัวนี้ยังคงลดราคา on sale อยู่ไหม ให้ถามว่า Hi, is this still on sale? Hi, is this still on sale? ถ้ามันลดราคาเขาจะตอบว่า yes ง่ายๆเลยค่ะ แต่ถ้าหมดโปรไม่ลดแล้วเนี่ยเขาจะตอบว่า นี่อ่านเลยค่ะ We are sorry, that was last week promotion. ขอโทษนะ นั่นเป็นโปรโมชั่นของสัปดาห์ที่แล้วนะคะสองนะคะเวลาคุณถามว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยยังคงอยู่ในสต็อกอยู่ไหม มีอยู่ในคลังหรือเปล่า ยังคงเหลือไหมคะ ให้ถามว่า Do you have this in stock? Do you have this in stock? คำว่า in stock แปลว่าอยู่ในคลัง ง่ายไหมเวลาตอบคนขายจะตอบว่า yes แปลว่ายังคงมีอยู่ค่ะ เขาจะถามต่อเลยว่า How many would you like to order? คุณอยากสั่งกี่ชิ้นดีคะ แต่ถ้าไม่มีในคลังเนี่ยเขาจะพิมพ์มาเลยว่า We are sorry ขอโทษนะ This item is out of stock. Out of stock แปลว่าหมดสต็อกแล้วค่ะ ไม่มีเหลือแล้ว หรือบางทีเนี่ยมันขายออกไปหมดแล้วค่ะ ใช้คำว่า This item is sold out. Sold out นะฮะแปลว่าขายหมดแล้วค่ะ ต่อไปหุยถ้าอยากถามราคาราคามันง่ายมากนักเรียน How much for this? How much for this? คนขายจะตอบง่ายๆเลยค่ะ It's only two hundred baht หรือบางทีนะคะ เราต้องการบอกว่า เฮ้ย ราคาส่งราคาขายปลีกเท่าไหร่เนี่ย ให้ใช้คำนี้ค่ะ ราคาขายปลีกใช้คำว่า retail price อย่างเช่น What's the retail price of this? หรือบางทีนะฮะ ถามราคาส่งเนี่ย ถามไปเลยค่ะ What's the wholesale price of this? เปลี่ยน retail เป็น wholesale แปลว่าราคาส่งแล้วค่ะ แต่ก่อนจะตัดสินใจซื้อเนี่ย เราต้องถามราคาขอส่วนลดก่อนถูกปะขอส่วนลดนะคะ ประโยคมีเยอะมาก ครูดิวให้หลายประโยคเลยค่ะ ประโยคที่ หนึ่ง Do you offer a discount on this shirt? Do you offer a discount on this shirt? คุณมีส่วนลดให้กับเชิ้ตตัวนี้ไหมอ่ะ หรือมีอีกหลายประโยคเลือกใช้ได้ค่ะ อย่างเช่น Can you give me a discount? Can you give me a discount? Can you give me a special price? Can you give me a special price? Special price คือราคาพิเศษค่ะ บางทีครูดิวชอบใช้คำนี้มากคือ Can you lower the price? Can you lower the price? แปลว่าคุณช่วยลดราคาได้ปะและเขาในหนังชอบเจอบ่อยมากค่ะ Can you go any lower? Can you go any lower? คุณลงอีกนิดได้ปะเนี่ยขอส่วนลดอะพูดประโยคไหนก็ได้เหมือนกันหมด พอเราขอส่วนลดใช่ไหมฮะ คนขายก็จะบอกว่า absolutely ได้เลย If you purchase now, I'll give you a five percent discount. แปลว่า ถ้าเธอซื้อตอนนี้นะ ฉันเนี่ยให้ส่วนลดไปเลยค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์เลยรัวๆ แต่ถ้าเขาไม่ลดนะฮะ เขาจะเกรงใจบอกว่า I'm afraid not ขอโทษอาจจะไม่ได้แล้วนะคะ This is already discounted ราคานี้คือราคาที่ลดแล้วนะ อ่ะ ลงลึกในรายละเอียดของการสั่งของนิดนึงค่ะเวลาจะถามว่าอยากได้ไซส์ไหนคะ แบบเรื่องของรองเท้าเอ่ยเสื้อกางเกงเลยนะคะ เขาจะถามกับเราว่า what size are you ถ้าใส่ไซส์ สิบสอง นะคะ รองเท้าเนี่ย ให้บอกเลยว่า forty-two please บอกตัวเลขไปเลย ถ้าเป็นไซส์ S เนี่ย ใช้คำว่า small please ถ้าเป็น M นะคะ บอกไปเลยค่ะ medium please ถ้า เอ็กซ์ แอล นะคะ extra large please เห็นไหมบอกไซส์ไม่ยากครูดิวจะถามว่ามีไซส์นี้ไหมนะคะ ให้ถามอย่างนี้ค่ะ Do you have this in a forty-two? Do you have this in a forty-two? แค่นี้ค่ะ เขารู้เรื่องแล้ว คุณมีสินค้าตัวนี้ในไซส์ สี่สิบสองไหม ไม่ต้องใช้คำว่าไซส์บ่อยนะฝรั่งเขารู้แล้วค่ะ เวลาสั่งของเนาะ หรือว่ามีเสื้อเชิ้ตตัวนี้ในไซส์ M ไหม Do you have a medium of this shirt? Do you have a medium of this shirt? นี่คือการสั่งเรื่องของขนาดค่ะ คุณดิวคะ แล้วถ้าต้องการสั่งเรื่องสีเราจะถามยังไงบางทีเนี่ยเราต้องการสีอื่นไม่ใช่สีนี้ค่ะ ให้ถามไปว่า Do you have this item in another color? Do you have this item in another color? In blue, in green ได้หมดเลยค่ะ เปลี่ยนสีให้มันได้เลย เขาก็จะตอบว่า Yes, we do เรามีนะคะ Let me check for you เดี๋ยวขอไปเช็คแป๊บหนึ่งนะ แต่ถ้าไม่มีเขาจะตอบว่า I'm sorry, there's only this color available ตอนนี้นะคะ มีแค่สีเดียวค่ะ คือสีนี้ พอเราสั่งทั้งสีทั้งขนาดได้แล้วใช่ไหม จะถามต่อครับว่าจะส่งของยังไง มีบริการจัดส่งไหมคะ ถามง่ายมากค่ะ Do you offer delivery services? Do you offer delivery services? ส่วนใหญ่เขาจะมีจัดส่งอยู่แล้วครับตอบว่า Of course มีแน่นอน และถามต่อเลยครับว่า Can I have your address? Can I have your address คือขอที่อยู่เลยค่ะ จะจัดส่งให้ แต่ถ้าไม่มีนะเขาจะตอบมาว่า Sorry, we don't deliver ขอโทษนะคะ เราไม่ส่งของค่ะ ต้องมาเอาเองนะคะ ต่อไปนะคะนี่นี่เลยครูใช้จริงนะคะ ถามเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเงินปลายทางว่า คุณมีเก็บเงินปลายทางไหมคะ ใช้ถามว่า Can I pay cash on delivery for this? Can I pay cash on delivery for this? ตอบง่ายมากคือ yes หรือว่า absolutely คือมีแน่นอนค่ะ แต่ถ้าไม่มีนะคะ เขาจะตอบว่า I'm sorry, the service is not available yet. บริการนี้ยังไม่มีบริการค่ะคำว่า cash on delivery หรือว่า ซี โอ ดี คำย่อนะคะ มันแปลว่าเก็บเงินปลายทางค่ะ ถ้าเจอในแอปนะคะเราก็รู้เลยว่าอันนี้คือเก็บเงินปลายทางได้ ประโยคต่อไปข้อ เก้า ค่ะ คือถ้าไม่ happy ไม่พอใจสินค้าเนี่ย จะขอคืนหรือว่าเปลี่ยนสินค้าได้ปะ ก่อนจะซื้อต้องถามประโยคนี้ก่อนนะคะ ถามว่า Can I change or return this? Can I change or return this? ฉันสามารถเปลี่ยนหรือคืนสินค้าได้ไหมเขาอาจจะตอบมาว่า yes within seven days ได้ค่ะ แต่ภายใน เจ็ด วันเท่านั้นนะ หรือถ้าไม่ได้เลยนะ เขาจะตอบว่า I'm afraid not. We don't accept change or return. ขอโทษจริง ๆ นะคะ ไม่ได้ค่ะ เราไม่รับเปลี่ยนหรือคืนสินค้านะคะ ถ้ามันเสียหลังจากที่ซื้อมาแล้วนะคะ เราจะต้องคืนสินค้าและขอเงินคืนค่ะคำว่าเงินคืนใช้คำว่า refund refund ให้พิมพ์ถามไปเลยว่า Can I get a refund for this item? Can I get a refund for this item? ถ้าได้เขาจะตอบนะคะว่า yes แล้วถามต่อว่า May I have the receipt, please? แปลว่าฉันขอดูใบเสร็จได้ไหมคะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยนะฮะเนี่ยเขาพิมพ์มาหาคุณเลยค่ะว่า I do apologize ขอโทษนะคะ but we don't offer refunds แต่เราเนี่ยไม่มีนโยบายคืนเงินนะคะอ่ะแถมให้อีกประโยคนึงค่ะ เวลาเราซื้อสินค้าหรือ pre-order สินค้านะคะ แล้วอยากจะ cancel เนี่ย ใช้ประโยคไหนดี cancel คือ cancel ค่ะ ถามไปเลยว่า I'm really sorry, but I like to cancel this order. I'm really sorry, but I like to cancel this order. ขอโทษนะคะ แต่ฉันเนี่ยอยากจะ cancel order นี้ค่ะ ถ้า cancel ได้เขาตอบว่า yes แล้วถามเหตุผลค่ะ What seems to be the problem? มีปัญหาอะไรกับสินค้าตัวนี้หรือเปล่าคะ แล้วก็อธิบายเหตุผลไปนิดนึงค่ะแต่ถ้าไม่ได้เขาจะบอกว่า No, I'm sorry, but this order can't be cancelled. Order เนี้ยไม่สามารถ cancel ได้นะคะ คุณต้องรับของเท่านั้นค่ะ จบค่ะ นี่คือประโยคทั้งหมดนะที่เราต้องรู้ เวลาที่เรานะคะสั่งของออนไลน์ จะไปที่หน้าร้านหรือว่าสั่งของด้วยการพิมพ์ ประโยคนี้ใช้ได้เหมือนกันเลยนักเรียนค่ะ เอาจริงปะเมื่อกี้ที่กูสอนเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของหนังสือ สอง เล่มนี้นะคะเล่มแรกค่ะ หนังสือถอดสูตร Conver นะคะ โดยครูดิวและอาจารย์อดัม ข้างในคือแบบมันเป็นแบบว่าการเรียนตามหนัง มีทั้งหมด สิบห้า เรื่องเป็นโปสเตอร์สวยงามมาก หลังจากดูโปสเตอร์แล้วว่าเราจะรู้ธีมค่ะว่าหนังเรื่องนี้อาจารย์อดัมกับครูจะคุยเรื่องอะไรกัน อย่างเช่นนี่ค่ะดูนะ นี่มาปุ๊บเดียวเฮ้ยแกคือแบบว่ากราฟิกคือสวยงามมาก แล้วก็มี conversation ซึ่งอัดเสียงแล้วก็อย่างดีค่ะ มีแบบว่าคอร์สปีกประกอบอย่างดี ฟังเสียงได้แค่สแกนเฉยๆนะคะ ต่อมาค่ะ ยังสอนเรื่องของ Conver breakdown ก็คือว่าการที่เราเนี่ยมีประโยคมาให้เป็นตัวอย่าง เราสามารถเปลี่ยนตัวสีแดงค่ะ เป็นของเราได้ ไม่พอนะ ยังมีบทพิเศษก็คือ Produce Tips ซึ่งเป็นบทที่ครูดิวจะสอน grammar ด้วยตัวครูดิวเอง ไม่พอค่ะนี่ค่ะ อาจารย์อดัมจะสอน speaking tips ก็คือเทคนิคในการพูดออกเสียง และก็ conversation จัดเต็มมาก สอง คนเล่มนี้ค่ะ หนังสือถอดสูตร Conver เป็นการ collab ครั้งแรกของครูดิวกับอาจารย์อดัมนะทำหนังสือร่วมกันคือสีสวยงามมาก สนุกแน่นอนค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยค่ะ มีเล่มนี้แล้ว ต้องต่อได้อีก สามเล่มนี้ค่ะ Box Set Conver พูดมันพันประโยค มี สาม เล่มค่ะ ประกอบกันคือจะเลิศมาก เพราะว่าเล่มนี้แต่งประโยคได้ เล่มนี้ประโยคที่ใช้จริง ท่องเที่ยวชีวิตประจำวันและหมวดการทำงานค่ะ สาม เล่มถึง สามพัน คำ มี สอง อย่างนี้ควบกันนะคะ บอกเลยว่าจะไปเที่ยวไปทำงาน เอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์แน่นอนค่ะ และไม่พอนะ box set สามพันประโยคนะฮะยังมีออกเสียงให้ทุกประโยคเลย พูดตามได้ง่ายมาก รวม สอง เล่มนี้เนี่ยรับรองว่าออกเสียงเป๊ะ แต่งประโยคได้ถูกต้องแน่นอนค่ะ อ่ะนักเรียนขาก่อนจะจากกันนะคะเธอ ถ้าใครชอบคลิปนี้ได้ความรู้มากจากครูดิวนะคะ ให้เธออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูดิวด้วยนะ ฉันดูยอดไลค์ยอดแชร์ และอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ และอย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของครูดิวนะคะ คลิปหน้านะ ใครมีไอเดียให้ครูดิวเนี่ยสอนเรื่องอะไร อยากรู้เรื่องไหนเนี่ยให้เธอคอมเมนต์เข้ามารับรองค่ะ จะไปอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ อุ๊ยสบายอะ